สบายดีทุกคนเด้อเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ama pkp channel ตอนนี้เรากำลังเอาข้าวกับเอาน้ำปลาเนาะต้องเอาป้าบนสูงทุกคนเดี๋ยวตุงวัวสิมางัดกินตอนนี้คือเรากำลังสิไปซอกของกินเนาะตอนนี้เราอยู่อยู่ไหเกาของของชาวบ้านเนาะบ่ฮู้ว่ามื้อนี้เราสิได้มันหยังกลับไปเนาะทุกคนเนาะพอดีเรามาเบิ่งมาเบิ่งงัวเนาะมาเบิ่งวัวแล้วก็มาซอกของกินไปพร้อมเนาะอันนี้ก็ของแซ่บคือกันแต่ว่ามันมันแห้งแล้วทุกคนบ่มีอันกินแล้วมื้อนี้จุดประสงค์ของเราก็คือมาไหเก่าของเขาของชาวบ้านแล้วก็มาซอกมาซอกเก็บเห็ดเนาะเก็บเห็ดบ่ว่าสิเป็นเห็ดหนูเห็ดขาวเนาะมีเห็ดหลายๆอย่างเนาะที่แบบในในละในในฤดูนี้นะที่เป็นฤดูที่เห็ดออกมาเนาะมีเห็ดของแซ่บหลายอย่างเดี๋ยวเราซอกตามพุ่มไม้แบบนี้แล้วก็ตามต้นไม้ที่ชาวบ้านเขาทางไห้แล้วแล้วก็จุดอย่างบ่ไหม้หมดเนาะมันสิออกตามนั้นเนาะจะซอกไปนำกันไปคันว่าเห็นไม้ท่อนยาวๆแบบนี้ไปซอกเลยเนาะอันนี้บ่มีทุกคนอีกอย่างช่วงนี้มันเป็นฤดูที่เห็ดออกแล้วก็เป็นฤดูที่ชาวบ้านเขาห่อไห้เนาะห่อไห้หรือว่าห่างไห้เนาะเออมันก็เลยสิเป็นแบบชาวบ้านก็บ่ค่อยมีเวลามาหากินนะทุกคนมันก็เลยมันต้องมีแน่นอนนะอยู่ใกล้ๆก็ต้องมีแน่นอนไปเห็นแล้วเห็นป่ะ
อู้
เนี่ยเราสิซอกเก็บสะสมไปเรื่อยๆเนาะแบบนี้เนาะเนี่ยอันนี้กำลังออกมาไหมเนี่ยย้ำมาโมโมไหมเนี่ยอันนี้กำลังออกมาใหม่ๆเลยเห็นป่ะ
อู้อ่อนๆเนาะ
อ่าเนี่ยนี่ตัวสีขาวอยู่อยู่เปลือกไม้อันนี้นะ
เธอน่าได้เก็บอีก
นี่อยู่ทางลมนี่
โอ้อ่อนๆเลยใหม่ๆเนาะ
โอ้ เบิ่งอ่าตัวโดนเติมน้องไม่ได้กินเห็ดแบบนี้ โอ้ นี่เห็นบ่ ว่านี่น่าจะเป็นตัวมันยังไม่กิน
ทางนี้ก็มีอีก
เนี่ย
โอ้ มีหลายอยู่นี่ หลายเลย
ตามไปเบิ้งตามไปเบิ้งทุกคน โอ้ แต่ว่าตัวหน่อยเนาะ
<laughs> อ่ากำลังอ่อนๆแซ่บ
นี่นี่มันออกมาแบบนี้เลยมันมันยังบ่หมดเนาะมันนี่นี่นี่เห็นบ่
ๆอยู่ลุมก็มี แม่น มื้อหน้าสิออกอีก
มันออกมา
เนี่ยอันนี้ก็ยังบ่ใหญ่เทื่อ
ยังบ่ใหญ่เถอะ ถ้าฝนตกอีกรอบหนึ่งเนาะ ฝนตกอีกรอบหนึ่งมันต้องอ่อนๆแล้วก็งามๆใหญ่เลย
นี่
ตอนนี้มันยังหน่อยอยู่ ไหนครับสิเก็บสะสมไป เอาสิเริ่มสิเริ่มเก็บกันเลยเนาะ เก็บเห็ดกันเลย เอา อยู่นี่หาใบตองก็เห็นอ่ะทุกคน นี่ ของแซบของแซบ โอ้
แข็งอะ
อืม เป็นเห็ดขาวเด้อเห็ดขาวเห็ดใบอันนี้แซ่บเนาะ แล้วก็มันซิมีอีกชนิดหนึ่งเห็ดแบบ บกขาวปันนี่แต่ว่ามันอยากออกแบบดำๆขาวๆขนาดอันนั้นอ่อนๆแล้วก็แห้งแซ่บอันนั้นนะ
แม่นอันโตเผาให้แล้วก็ออกมาให้นี่แซ่บ
อืม มันจะคล้ายคือเห็ดปวกนิดนึงแต่ว่ามันเป็นเห็ดใบเนาะ
เป็น เห็ดหยังวะ เห็ดมีหลายชนิดเลย
อืม
ป้าแข็งแท้
มัน
เดี๋ยวเทื่อหน้าเราตัดไว้เดี๋ยวนี้ก็สิออกมาอีก
อืม
เป็นแบบมันมีเชื้อเนาะ
อืม
มันมีเชื้ออยู่ใหม่แล้ว ฝนตกอีกนี่ออกอีกแน่นอน
โอ้
ของธรรมชาติ กำลังแซ่บๆเลย
มันเป็นต้นไม้ใหญ่
อืม
อ๋อโถ อืม เบิ่งดูทุกคน อันนี้มันเฮา มันแข็งซื่อๆแต่ว่าเฮากินมันอ่อนอยู่เนาะ มันแบบแดดร้อนแล้วก็มันเฮ็ดให้มันยุบแล้วก็ยุบตัวลงแล้วก็มันแข็งแรงนะทุกคน เฮ็ดให้ต้นของมันแข็งแรง โอ้ทางผมมีมี
มีอีกอ่ะ
มันยังออกมาหมดเนี่ยมันออกมาสั้นๆเลย
อืมต้นน้อยๆว้าวว้าว
ของดีของดี อืมคำว่าเนี่ยซ้ำนี่นี่
โอ้อันใหญ่เลย
พอเราออกมาหมดเนี่ยซ้ำนี่หมดนี่โอ้ตัวแห้งกินเนาะ
อืม เดี๋ยวเราซอกไปอีก แข็งอีหลี แข็ง ดึงบ่แพ้ มีแต่เอาผ้าตัดเอา
คันดึงแล้วมันใบมันสิเละหมดนะทุกคน
อืม
นี่
ได้ได้แล้ว
อันนี้พอกินคาบหนึ่งเลยเด้
แม่น โอ้โอ้
แกงกิน โอเคซอกต่อไป
โอ้
ไปต่อ
ไปต่อ
ตัดบ่หมด
อืมมีอันนี้
มันขึ้นเลยก็ได้ เห็นอีกแล้วทุกคน
ว้าวคือดอกไม้เลย
นี่นี่นี่ อันนี้ในเฮ็ดใบของแท้
โอ้
นี่ ประมาณนี้
ตัวอันทั้งนุ่มมันออกลายสุดเลยเนาะ
อืมโน่
อู้คือดอกไม้เลย
อันนี้นะ
อ๋อ คือดอกไม้
นี่ตัวแมงบักหลายๆทุกคน เนี่ยขนาดมีตัวแมงแบบนี้ละแมน มีตัวแมงมาตอมอยู่เฮ็ดละแมนกินได้หมดทุกชนิดเนาะทุกคนเนาะ ตัวแมงกินบ่ตายเขากินก็บ่ตายคือกัน
ทางลุงก็มีอีก ค่อยๆตัดเอา
นี่
ว้าว
เขาจั่วเลยอันนี้
อ่อนๆ ยังมีอีก
ใส่ถุงก่อน
โอ้ทางนั้นก็มีอีกอันหนึงทางต้นไม้หัน บางอยู่
ต้นซาโอ้
อ๋อสองใบ
เดี๋ยวเอานี้ก่อน
ค่อยๆตัดออก
นี่
โอ้
โอ้
บอนนี่มันออกอีกแล้วเนาะ
เอาไปแกงอืมเอาไปแกงกินนี่สุดยอดเลยโอ้ตรงหมด เดี๋ยวค่อยไปเอาขึ้น เอาไปแกงกินว่ามกกินสุดยอดเลยทุกคน
โอ้
อันนี้เป็นต้นสา
มีอีก มีอีกสองใบ แดดร้อนหน่อยนึง
อ่อนสุดเลย ไปทางนู้น
ไป
อันนี้เป็นต้นสานะทุกคนเนาะ ไม่ได้เอาน้ำมาบอกกิน <laughs> ผมปาก ทางลุงบ่มีแล้ว เดี๋ยวเราไปซอกบอลไม้ตื้มนะทุกคนเนาะไปทุกคน อู้ทุกคนทุกคน
ว้าว
เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว ว้าว
ไทยถ่ายดิ
อ่อนๆเลยทุกคนนะนี่เห็ดใบ เป็นเห็ดใบเห็ดเข่าเนาะ มึง นี่ โอ้เข่าจั๊วเอ้ย ความคัก ตัว
เก็บเก็บเก็บ
โอ้อันนี้อันนี้แหละของแท้นะทุกคน มีแต่ใบ
แซ่บ พอดีกินเลย
ตัวเมื่อกี้มันยักแข็งไปหน่อยนึงเพราะว่ามัน มันอยู่ใหม่ใหญ่เนาะ แล้วก็มันอยู่บนตักแดดอีกแล้วก็แดดมัน
อันนั้นสั่งอันดิ เอ้อันนั้นสั่ง
อย่างนี้นะ โอ้ยตัวพัง
เดี๋ยวถึงอันนี้แหละ
อืม
อืม
ใส่ถุงก่อน
ได้กินแล้ว
ยังมีอีกยังมีอีก ทางนี้นะทุกคน มันได้แล้วเมื่อกี้เราเห็นเลยนี่ครับ นี่ โอ้มีแต่ของดีของดี นี่ โอ้เอาไปแกงกินคักสุดทุกคน
ว้าวหลายขึ้นเลย
เอาไปแกงไปมกเออ
ทางนี้ก็มีไหน
ทานก็มีนะ
เออที่เสียแล้ว
โอ
อันนี้แห้งแต่ว่ายังกินได้เอาไปแช่น้ำนะ
้ อ๋อนั่นแหละ บอลแดดฮอนอ่ะมันสิแห้งแบบนี้ทุกคน แห้งแต่ว่าเราสามารถเอาไปแช่ให้มันซึนได้เนาะ แล้วมันก็สิเปิดคือเก่า เดี๋ยว อืม คัก
ของแซ่บ โอ้อยู่ดินก็ออกมานี่
เก็บเลย บ้า ว้าว ของแซ่บของแซ่บโอ้บ่ได้กินโดนเติบเนาะ เห็ดแบบนี้บ่ได้กินโดนเติบแล้วโอ้มีนก โอ้แดดก็ฮ้อนทุกคน ฮ้อนสุดเลย อืมเดี๋ยวเรามาเบิ่ง มาเบิ่งผลนำกันว่าเราสิได้เท่าใดเนาะในในเดี๋ยวนี้มายังบ่ฮอดเข้ามาอยู่ไห้ยังบ่ฮอดสิบนาทีจ้ะ ตัวที่หาแท้ๆนะ ประมาณสิบนาทีพุ่นเนาะ
อืมได้หลายอยู่เนาะ
อืม
เอาที่สองม้วนหายนี่น่าจะได้หลาย
ว้า เก็บเทื่อหนึ่งกำหนึ่งกำหนึ่งเนาะกำมือหนึ่งกำมือหนึ่ง
นี่
ว้าว
อืมหลายสุดเลย
ว้าว เขาจั๊วะทุกคน เก็บมาเลยที ไปซอกบอลอื่นต่อเนาะ หากันต่อไปทุกคน ทั้งคนน่าจะมีเนาะ แต่เขาเบิ่งไปนี่ก็บ่เห็นคือกัน มีปะ เดี๋ยวไปซอกซอกอยู่ห้วยตัวนี้บ่ แดดฮ้อนโพดทุกคน อู้ มามาทางนี้มา แดดความฮ้อนเลย โอ้ต้น ทางลมหันคือสิมี มันมี มันมีเปลือกอันนั้น ลองไปเบิ่งทางหลุมดู โอ้นี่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 
ทีนี้แหละ
เขาไกลไปอีก แล้วอุ้ย
เป็นแถวเลยงามสุดเลย
โอ้ ว้าวอ่าอันนี้เป็นสนิโต คือเขาเก็บทำเม็ดเนาะ
อืม
อันนี้เป็นเห็ด อันนี้แหละอันนี้แหละตัวแซ่บ
ว้าวงามแฮงงามแฮงนี่
นี่
ว้าว
เก็บเลย โอ้ย
ชัดแท้สิ งามไทยสิ
หืม อากินหน่อยสิไทยหุบ
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้โอ้มันจีกสัตว์
ค่อยๆเด็ก เราต้องจับแห้งๆแล้วก็เด็กเอาเพราะว่ามัน แน่นสุดเลย แน่น ถ้า
โอ้แน่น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 
อู้นี่อันนี้
อันนี้อันนี้อ่อนอยู่เนาะ
ของแซ่บอืมอันนี้นี่
โอ้อันนี้คักอยู่คักอยู่อันนี้
คือสินเลย แซ่บคือสินเลย
โอ้แดดแห้งโพดอ่ะทุกคนเบิ่งไงมันจนเหลืองหมด
ว้าวน่าแซ่บ
แต่มันก็อ่อนอยู่เด้ ยังบ่ใหญ่เท่านั้นนี่ป้าให้มันใหญ่กว่าบ่ ยาแหละ
เดี๋ยวเรา
เก็บไปแกงแซ่บมันก็แซ่บอยู่ดิ
อีกจัก จักมือสองมือก็สิออกอีกแล้วเนาะ
อืม โอ้ยตก
ว้าวว้าวว้าวตัวหน่อยนี่มันใหญ่อีก
ว้าว อืมใส่เลย
นี่ อ่อนๆซ้ำนี้นี่คือแกงไดโมนึงเลย
คักคัก
แกงใส่ผัก
ได้อืมได้หลายคาบแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
หมดแดดฮ้อน เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่หลุมอีกหน่อยหนึงอันไหนโอ้ตกเพิ่งน้อยๆนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่หลุมอีกหน่อยหนึงบ่มีแล้วก็ขึ้นไปเฮาได้ไปเบิ่งงัวเนาะประมาณประมาณสิบสองโมง สิบสองโมงอัน สิบสองโมงกลางเว้นหั่นนะ ตัวงัวสิออกมาโอ้นี่นี่ตัว เนี่ยของแซ่บของแซ่บ ตัวของแซ่บเลยนี่นะ นี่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 เห็นบ่ ตัวนี้ของแซ่บเด้อตัวนี้ โอ้อันนี้อ่อนๆเลยนี่
โอ้
มันเป็นเห็ดแบบคือกับเฮาเฮาปลูกเลยนะ นี่ โอ้ มีบ่หลาย มีแต่สาม สองสามกล่องนี่
มีหลายชนิดเลยเนาะ ว้าว ไปต่อต่อ
นี่นี่บ่มีโอ้บ่มีเนาะ เปลือกมันออกหมด
เราต้องเบิ่งดีๆเลยอันนั้นอันนั้นบ่แม่นเห็ดนะ โอ้มันสีขาวๆนะเก็บ
แม่นเนาะ แต่ว่าบ่แม่นแนวกิน บ่แม่นแนวกิน แดดฮ้อนพอด
โอ้อยู่นี่มีอีก อ้าย
ว้าวโอ้ขิงวะ
<laughs> หลายสุด
ขิงวะก็มี
นี่เลยนี่เลยอู้
โอ้ โอ้อันนี้นี่นี่ของแท้
คักสุดเลยนี่เนี่ยเบิ่ง อ๋อ
ว้าว
โอ้ คือดอกไม้เลยเนาะ
มา
ยังไง
ไม่เป็นขิงวะ
<laughs> บ่เป็นหยัง
เออเอาสิ เออ
นี่
โอเคโอเค
อายุ มีหลายเติบเลยนี่ข้างลุงก็มีอีกกล้องหนึง
เก็บเลย
อ้าย
มัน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 
<laughs>
ว้าว
หลายแห้งหลายแห้ง มาเก็บเห็ดกันเด้อ
ว้าวสุดยอดสุดยอด
มีแต่อันแซ่บๆเลย อ่อนๆ
เก็บไว้เก็บไว้ฮ้อน มันฮ้อนทุกคนมันฮ้อน เก็บใส่กัน โอ้ คำคักก็นะ หลายเลยโอ้น้ำเกลือ
อยู่
ว่าแล้วนะเขาเขาคิดบ่ถึงว่าสิมีบ่อนตัวนี้เพราะว่าปกติชาวบ้านเขาปล่อยงัวปล่อยควายใส่นี่เนาะ
แม่น
มันเป็นอ่าบ่อนอยู่งัวควาย แต่ว่าเขามาซอกงัวมาซอกควายแล้วก็บังเอิญเห็นบ่แม่นเขาบ่ค่อยมาซอกบ่อนแบบนี้ เขาไปซอกแต่บ่อนแบบว่า
ตึก
เออ มันที่มีหญ้าหลายๆนะ
ๆอันนี้แม่นไข่เก่า
ให้ก็ปีกายที่ว่า
แม่น
อืมได้หลายเติบเด้ มันก็กำนึงเลยเด้ทุกคน
นี่
อืม
ว้าวได้หลายแฮง เฮ็ดถุงด้วย
แล้วก็ไป มันฮ้อนโพดทุกคน
ไปต่อไปต่อ
ไป
บ่นั้นต้นที่ว่าเฮา ตัดไม้แล้วมันมีหลายเลยเนาะ
อืม อ่ะอายุ ความฮ้อนบ่ต้องให้เว้า
เมื่อยหลายบ่
ไปออกไปทางพุ่น
อยู่นี่ก็มีนะมัน
อืม
ว่าอันนี้เฮ็ดหยังอ๋อ
ทางใด
อันนี้เฮ็ดหยัง
โอ้หนาวหมด
กินได้
เฮ็ดตัวแซ่บหั่นแหละเออนี่เก็บตัวอ่อนตัวอ่อน
น่าจะแห้งเนาะ น่าสิแห้งแล้วแต่ว่ากินได้ นี่
บุ้ยหาทำไปอยู่
บัว
จ้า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 มาเสียงแล้วกันจ้าจ้า
เออ
เฮาบ่แน่ใจว่ามันสิกินได้บ่แล้วก็อีกอย่างมันเหี่ยวแล้ว
บ่แน่ใจ
มันมันเน่าแล้วทุกคนบ่เอาดีกว่า
ไม่แน่ใจก็เอา อ้ายอยู่นี่ก็มีแต่เฮ็ดเลยแต่ว่าบ่แม่นเฮ็ดตัวที่เราเคยกินเนาะ
เห็นอีกแล้วทุกคน อันนี้สิเป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่งเนาะโอ้อันนี้งามเลยมันเป็นเห็ดหูหนู
เห็ดหูหนู
เห็ดหูหนูอ่อนๆแดงๆเลยทุกคน
อืม
แดงๆอมชมพูเออ
ขนาดสิออกอีกนี่ตัวน้อยหลายซะเลย
ผักนอกก็มี
นี่ กรอบๆ
เก็บเลยเก็บเลย อันนี้อันนี้นะ
อือหือ
อุ้ย คือมันงามแท้ อ่อนๆเลย
ว้าว
อืม
อันนี้คือสินเลยอันนี้นะ
อืม ไปแกงปนปนใส่หรือว่าหมกปนใส่อันเห็ดขาวได้เนาะ
แม่น กรอบๆนะตัวนี้
อืม ปนเห็ดหลายๆชนิดมันจึงแซ่บทุกคน โอ้โทรศัพท์ฮ้อนแดดมันฮ้อนโพด บัง หืม
ว้ามึงเฮ้
หืม
ตัวน้อยลายชุเลยคันอีสองสามสี่ห้าหมื่นนี่มา
โอ้
เบิ่งแม่เบิ่งแม่ป้อน
มันกำลังออกมาเนาะ
เออลายชุเลย
นี่นี่
อันนี้แม่นคันออกนี่เก็บบ่หมดเลยแหละ
กำลังออกมาน้อยๆ
อยู่ตีนฮอดอันอยู่ตีนนี่นี่เต็มไปหมด
เนี่ยนี่นะทุกคน ตัวมันยังน้อยอยู่
อีกหน่อยนึงมันสิใหญ่แล้ว
เห็ดหูหนู เห็ดหูแม่เฒ่า เออเห็ดหูพ่อเฒ่า <laughs> ซอกต่อไปทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้แดดฮอนพวกเราก็เลยออกมาเนาะ มีซ้ำนี่เนาะสำหรับไฮไฮเก้าของเขาน้อยๆนี่เนาะได้เบิ่ง
โอ้
นี่ ไฮเก้าน้อยๆนี่เนาะ
เบิ่งเด้อลายแท้ลายว่า
มีซ้ำนี่
เอาลูกอันนี้คือสิแซ่บ
อืม
นานๆเลย
แต่ว่ามันก็หลายอยู่ด้วยเนาะ
แม่นลายแท้ลายไว้เลยแหละ
อืม
กินได้หลายขาบเลย
เดี๋ยวเรา ซอกลายๆเนาะซอกลายๆแล้วก็เอาไปขายน้ำ โอ้ เอามาเอาไปขายน้ำเอาเขามีคนนกมาติดซะ
มาแต่ใส่บ่
นี่ อ่อนๆทั้งนั้นเลย เห็ดหูหนูแห้งคัก
อืม ธรรมชาติ ให้หูหนูแม่นได้แต่น้อยเดียวเนาะ
ประมาณนี้ อืม ผลงานประมาณสามสิบนาที ของเขา ตอนนี้งัวก็ ใกล้สิบสองโมงแล้วงัวก็น่ากำลังจะออกมานะทุกคนเนาะเราไปเบิ้งไปเบิ้งงัวก่อนแล้วก็ไปหาต่อไปหาต่อเนาะ ไปหามันได้หลายๆนี่ อันนี้